เช้าวันนี้เด็กๆได้กินข้าวกับไก่ต้ม แบบเหนื่อย ก็คือแบบจริงๆแล้วเพิ่งเพิ่งเพิ่งกินข้าวหม่ำข้าวอิ่มไปนะ พอเล่นเหนื่อยปุ๊บอ่ะแป๊บเดียววิ่งมาที่ถ้วยอาหารอีกแล้ว แล้วก็วันนี้นะเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนี่เป็นอ่าข้าวสวยร้อนกับไก่สับ แต่เราว่าคือเป็นข้าวใหม่ๆเลยนะ หุงใหม่ๆหอมๆเลยนะก็ พอน้องกินข้าวเสร็จเนี่ยนะ สักพักหนึ่งเราก็จะเก็บถ้วยจานไป คือจะเหมือนกดดันให้แบบเวลามีข้าวก็จะกินเยอะๆ เท่ากับเขากินข้าวเยอะได้อัตโนมัติเลยนะ วันนี้น้องก็น่าจะวันที่สี่แล้ว น่าจะเป็นวันที่สี่มั้งที่อยู่กับเรานะ ก็ไม่คิดถึงแม่เราก็อยู่กับเราได้อย่างมีความสุขแหละ นี่ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นน้ำที่เอาไว้ให้น้องนะ เราก็จะต้องใส่ให้มันให้เต็มถ้วย เพราะว่าน้องจะได้ไม่ต้องก้มลงไป น้องจะได้ไม่กลัว และตรงนั้นก็จะเป็น ทรายทรายที่เตรียมไว้ให้น้อง คือแมวเล็กเนี่ยคือเขายังไม่ค่อยสังเกตมาก ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ใกล้บริเวณ จริงๆแล้วมีบ้านนอนด้วยนะ นี่นี่นี่กินน้ำแล้ว หลังจากกินข้าวก็กินน้ำ คือดูแลตัวเองได้ทั้งหมดเลยนะ เนี่ย จริงๆเลย เขาเรียกว่าโมเมนต์ที่มีความสุข กินข้าวกินน้ำอยู่ในบริเวณเดียวกัน ถ้าเอาไปห่างจากกันน้องจะหาไม่เจอนะ แล้วน้องก็จะตำสีภาชนะถ้วยจาน กระบะทรายก็คือไม่ควรเปลี่ยนก็คือเป็นเดิมๆ เดี๋ยวจะให้ดูที่นอนของน้องด้วยนะ แต่เอาเป็นวันพรุ่งนี้แล้วกัน อร่อยไหมจ้า อร่อยไหม ต้องอร่อยแหละ ดูออก และระหว่างวันนะคือก็แบบไม่ได้ปล่อยผ่านนะ เพราะว่าจะมีอาหารว่างกรุบกริบ บางทีก็อาจจะเป็นปลาเส้นกุ้งแห้งปลาหมึก หรืออะไรก็คือแบบน้อยมากนะ ไม่ต้องให้เยอะให้เล็กน้อย เพื่อให้น้องรู้จักอาหารแบบได้กลิ่นอาหาร แล้วก็ เอ่อสามารถ สิ่งนั้นก็คือแบบกินได้ด้วยอะไรด้วย เขาก็จะได้เรียนรู้ เพราะว่ายังเล็กอยู่ เพิ่งจริงๆแล้วน้องยังไม่ได้หย่านมแม่นะ แต่เอามาแล้วแบบว่าคนที่ให้น้องมาเนี่ยบอกว่าไม่ต้องไปเลี้ยงนม เพราะว่าถ้าเลี้ยงนมเดี๋ยวเปลี่ยนจากนมแม่มาเป็นนมอื่นๆเดี๋ยวน้องจะท้องเสียอ่ะพอบอกเช่นนั้นเราก็บอกว่าให้เลี้ยงข้าวแล้วก็อาหารต่างๆ เราก็พยายาม ครีเอทแบบอาหารแบบคล้ายๆเป็นเหมือนเรากินเหมือนเราเลี้ยงลูกอะไรประมาณนี้เนาะ เล่นกันต่อ มา พอกินข้าวอิ่มปุ๊บมาก็เล่นต่อเลยนะ สิ่งที่น้องชอบมากก็คือจะชอบปีนป่ายนู่นนี่ โดยเฉพาะถ้าเรานั่งอยู่น้องจะมีความสุขมากนะ เขาจะชอบชอบเป็นพิเศษเลย แล้วชอบเล่นรองเท้าด้วยนะ อีกอย่างเขาจะมุดไปมุดมาอะไรเงี้ย แล้วก็ อ่า ดมกลิ่นเหมือนแบบว่าได้อยู่กับแม่อยู่กับพ่อ เพราะเขาจำกลิ่นคนเลี้ยงได้อ่ะ น้องอ่ะ มีความสุข มีความสุขตลอด คือเราเองให้เล่นทุกอย่างเลยนะที่อยู่ตรงหน้า แล้วก็ ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ซื้อของเล่นที่ เอ่อ เป็นพวกตุ๊กตุ่นตุ๊กตาให้ แต่ว่าวางแผนจะไปซื้อยังไม่มีโอกาส ก็เป็นตุ๊กตาเล็กๆอะไรเงี้ย ก็กะว่าจะซื้อ อ่า อย่างละชิ้นเฉยๆนะ เพราะว่าจะให้เล่นร่วมกันเพื่อน้องจะได้รักกันเนี่ย แล้วเวลาที่พาน้องมาเล่นเนี่ย คือต้องเปลี่ยนสถานที่ให้ด้วยนะ อย่างเนี้ยเราเล่นหลังบ้าน เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนสถานที่ไปหน้าบ้าน คือเปลี่ยนสถานที่ไปหลายๆสถานที่ เพราะว่า อ่า เขาก็คือเด็กเนาะ เหมือนอยู่ในสนามเด็กเล่นอะไรเงี้ย แล้วก็อยากเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆ อยากเปลี่ยน เอ่อ ชิ้นของเล่นไปเรื่อยๆ อะไรประมาณนี้ นี่ อ่า กินข้าวอิ่มนะ แล้วก็แบบท้องแน่นมากอะไรประมาณเนี้ย ก็จะเหมือนวิ่งน้อยอ่ะ แล้วเขาสบายใจนะการที่มีเราอ่ะมานั่งอยู่ข้างๆ แล้วก็มีเสียงพูดคุย ถึงเราไม่ต้องไปจับเนื้อต้องตัวเขา เขาก็สบายใจแล้วเขาก็มีความสุข แต่ถ้าเรามาช้า เราก็ไม่มารับเขาไปเล่นสักทีอย่างเงี้ย ตรงที่เราแยกส่วนสัตว์นะ แบบว่าตรงที่เราอยู่พักอาศัยอะไรเงี้ยก็ อืม ให้น้องไปเล่นเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าจะมีที่อยู่แบบเป็นสัดเป็นส่วนให้น้อง เพราะว่าแมวอ่ะ คือ ต้องใช้อาณาเขต กว้างนะ แล้วน้องจะไม่ซึมเศร้า แล้วก็มีความสุข แล้วก็เล่นกันแบบ แบบสุดๆจริงๆอ่ะ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว คลิปนี้ก็กรุบกริบกรุบกริบให้ดูประมาณนี้นะ แต่เอาวันหน้าก็จะถ่ายอัปเดตชีวิตน้อง อ่า ตัวนี้ชื่อคุณสวาทตัวนี้ชื่อคุณแต้มนี่ โอ้ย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  เริ่มแล้ว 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 พลัง ไม่ใช่พลังไข่ต้มนะ วันนี้พลังไก่ต้ม นี่ นี่ กินไก่ก็แรงดี และอยากปีนขึ้นมาหาบนตัวเราด้วยนะ แต่เราไม่ให้ เพราะว่า เรา อยากให้น้องเล่นกันเองอ่ะ แล้วก็แบบไม่มีเราไปแทรกแซง เพราะว่าถ้าอุ้มมากจะติดมือแล้วจะเคยนะ ถ้าไม่อุ้มก็จะร้องแมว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  แต่ถ้าปล่อยอ่ะเขาจะมีความสุขในแบบฉบับแมวแมวจริงๆอ่ะ แล้วทุกอย่างเป็นของเล่นของเขาหมดเลยนะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่